ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครัวคุณต๋
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับ
อยครับ
มาแล้วจ้ะ
แหมแล้วเป็นความตื่นเต้นอย่างที่สุดแต่ผมไม่เคยไปมาก่อนเลยที่นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครัวคุณต๋อย
ฮะ
ยกทัพบุกเซ็นทรัลชลบุรีลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับ
ยกทัพ
มะรืนนี้แล้วนะฮะวันที่ห้านะครับจัดงานวันแรกเลยยาวไปจนถึงสิบสี่เมษายนเลยครับ
โอ้ถึงมาตกการเลยเหรอครับ
ใช
ครับผม่
ผม
ใช
นะบอกได้เลยว่ามาชิมมาช็อปของอร่อยเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม
่ ต้องต้องอร่อยมากไหม
อร่อยมากๆเพราะว่าอากาศแบบนี้นะมาหาหวานๆเย็นๆเจี๊ยบๆกินที่เซ็นทรัลชลบุรี
ใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชม
ใช่
เราเคยแต่ไปเซ็นทรัลศรีราชา
ศรีราชา
ใช่และครัวคุณต๋อยยกทัพครั้งนี้นะครับเสนอโดย World Gas by ดับเบิลยู พี Energy แก๊สหมดกดสั่ง
กดสั่งเวิลด์แก๊ส
World
World Gas ทันทีเลย
นี่ สบาย
แน่นอน
สบาย
โหยเราก็ไม่เคยไปเลยนะเซ็นทรัลชลบุรี
อย่า
ไม่เคย
เพราะเราไปแค่เซ็นทรัลศรีราชากับเซ็นทรัลพัทยา
ใช่ ใช่ตอนนั้นเราไป
อ่า ของพัทยานี่เป็นงานบิกินี่ของเราไง
On the beach
หนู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 เคยไป
On the beach
เหรออ๋อเคยไป
ที่ชลบุรีป้าเหรอเกิดมาอายุสี่สิบกว่าไม่เคยไปชลบุรีพูดไปนั่นใช่
เซ็นทรัลชลบุรี
ก็หนูไปชลบุรีไงหนูเคยไปชลบุรี
หลับเลยมุกมุกมันไม่ไปอ่ะมุกไม่ไปต้องหลับไปก่อนท่านผู้ชมก็อย่าพลาดเลยค่ะนะโครงต่อยกทัพครั้งนี้ของเราแต่วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผักที่ผมชอบ
ฮะ
อ่า
มากๆผมมีความรู้สึกว่า
จริงป่ะเนี่ยอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่อะดิ
ยังไงยังไง
เรื่องน่ารู้
อู้ไม่น่าเชื่อเลยครับอา
มาแล้ว
สองแล้วสองดอกแล้วสองดอกเรื่องน่ารู้
อาเคยทานเหรอครับผักอันนี้เอ้ย
อ้าวจ้า เวลาก็หมดลงไปแล้วคงจะต้องลาไปก่อนฮะ
รู้สึกไงเรื่องไปไหนแล้ว
เดี๋ยว
ลาแล้ว
เดี๋ยวมันหมด
เดี๋ยวกดเดี๋ยว
เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับผัก rocket หรือที่เรียกกันว่าอารูกูล่า
อ่า อ่าก็นี่ไงผัก
นี่
rocket บางคนอาจจะไม่รู้จัก นักทีนี้เขาใช้กันบ่อย
ไม่ใช่เล่นแล็กเก็ต
อ๋อเหรอ
วันนี้เราจะมารู้กันเรื่องของผักร็อกเก็ต
แต่ แต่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 โอ้สองแล้วได้สอง
วันนี้จะมารู้เกี่ยวกับเรื่องของผัก rocket นะครับหรือว่าอาลูกูล่า
หรือ
อ่า
เป็น
เป็นผักที่ถูกจัดอยู่ในตระกูลเดียวกันกับไอ้พวกเขาเรียกว่ากะหล่ำหรือว่าคะน้าโดยจริงๆแล้วมันมีถิ่นกำเนิดอยู่แถวเมดิเตอร์เรเนียนนิยมนำมาทำเป็นอาหารรับประทานคู่กันหรือเป็นสลัดก็ได้หรือใช้เพื่อตกแต่งเมนูอาหารต่างๆเช่นพิซซ่าสเต็กพาสต้าก็ได้รสชาติเนี่ยมันมีความสามารถเฉพาะตัวจริงๆนะ
กะหล่ำ ใช่ครับ คือ คือ ใช่ครับ
ขอพอดกันได้ไหมขอพอดกันได้ไหมหนูขออนุญาตระหว่างที่อาพูดจะได้ทำภาพนี่คือ
มัน
rocket ไข่เจียวปึ๊ด
มันจริงๆแล้วนะท่านผู้ชมครับสามารถทำได้แล้วมันมีกลิ่นดีๆมันมีกลิ่นส่วนตัวมากมันจะมีเขาเรียกเผ็ดปนขมเล็กๆมีกลิ่นฉุนหน่อย
ใช่ครับ
ผัก rocket ที่นิยมปลูกกันมีสองสายพันธุ์คือ
อันที่หนึ่งคือ Garden Rocket นะครับมันจะเป็นผักที่แบบมีขอบโค้งกลมแล้วก็เรียบนะครับคุณผู้ชมครับอันที่สองคือ Wild Rocket เนี่ยมันจะมีขอบใบที่หยักแล้วก็ลึกมันจะมีซี่เป็นเลื่อยคือมีรสชาติอันเนี้ย Wild Rocket เนี่ยจะซ่ากว่าเผ็ดกว่า
นี่นี่นี่อย่างเงี้ย Wild Rocket
นี่ นี่นี่ Wild Rocket นะครับ
นี่
ร็อกเก็ตเป็นผักในตระกูลของกะหล่ำครับจึงเป็นแหล่งรวมของสารประกอบพวกกำมะถันอะไรเงี้ยมีชื่อว่ากลูโคซิโนเลต
อืม
ทำให้ผักเนี่ยมีรสชาติเผ็ดซึ่งมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้นะครับนี่ประโยชน์เลยนะแล้วก็มะเร็งปอดมะเร็งต่อมลูกหมากนักวิจัยนะครับยังพบอีกว่า rocket นะครับมีสารซัลโฟราเฟนที่อาจเข้าไปยับยั้งเอนไซม์พวก เอช ดี เอ ซี ครับในการพัฒนาและก็เจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในร่างกายอีกด้วย rocket ครับอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระเป็นผักที่มีระดับของกรดโฟลิกสูงนะครับมีวิตามิน A วิตามิน C และ K แร่ธาตุอื่นๆเช่นโพแทสเซียมแมงกานีสเหล็กและแคลเซียมมีเส้นใยและสารพฤกษเคมีสูงในขณะที่มีน้ำตาลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ยต่ำ
เป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มที่เรียกกันว่าแคโรทีนอยด์อย่างเช่นลูทีนหรือว่าซีเซนทีนค่อนข้างที่จะสูงนะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมันจะมีส่วนช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ช่วยลดความเสียหายและการอักเสบของเซลล์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยภายในดวงตาที่อาจจะนำไปสู่โรคตาอย่างเช่นโรคต้อกระจกนะจะเป็นต้อกระจกโอ้กิน
ครับ
rocket อะไรอย่างเงี้ยนะโดยการที่โรคจอประสาทตาเสื่อมตาพร่าตามัวก็ช่วยได้
ใช่ครับผัก rocket เนี่ยสามารถปรุงสุกได้นะอย่างที่คุณโก้กำลังทำอยู่แต่ว่าความร้อนเนี่ยมันจะทำให้รสชาติของมันเนี่ยรสชาติเผ็ดเนี่ยมันหายไปใครที่อยากทานแบบปรุงสุกก็เมนูที่เราแนะนำนะฮะก็จะมีแบบไข่เจียวผัก
รสชาติ หาย
rocket นี่แบบที่คุณโก้อ้าจะม้วนจะม้วนจะม้วน
ดูนะครับดูนะดูนะเดินเปล่าบ๊อบ
โอ้โห ไข่เจียวผัก rocket หรือจะเป็นแบบผัก rocket ผัดน้ำมันหอยก็ได้นะครับหรือนำไปผัดรวมกับผักอื่นๆอย่างนี้ ก็อันนี้ก็เอาเป็นข้อมูลมาฝากกัน
แต่จริงๆเวลาถ้าผมกิน rocket ทีไรผมก็ต้องกินกับโฟกา
โอ้โห
ผมกินกับตับห่านแล้วผมอร่อยมากแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมกิน rocket ผัดไข่
ก็
ไข่เจียวไข่เจียว
ฮะ
rocket
เวลาของเราก็หมดลง
ครั้งแรก
ไม่หมดไม่หมดเดี๋ยวเฮ้ยพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ไปแล้ว
ในระหว่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเขาจะจัดจานอย่าลืมนะครับวันที่ห้าเมษายนครับอ่าครับเราเอาแค่
รีบหมดไปไหนล่ะ เขาพอดอยู่พี่อ๋อ
เฉยๆยืนเฉยๆ ไม่ใช่
ทำรายการไปหนูพอดอยู่หนูพอดอยู่หนูพอดอยู่
คุณปลดขายนิดนึงได้ไหมให้เขาอยู่ในบุคลิกที่โอเคหน่อย
เอาโอเคปุ๊บ
พักสักครู่ครับพบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
เออ พอดพอดพอดครับพอดแล้ว หนูพอดแล้ว
บะช่อตื้อหุ่งครับ ท่านจะคงจะหาอย่างนี้ยากมากเพราะมันแต่คนโบราณเท่านี้จะทำเพราะจริงๆเริ่มทำมาจริงๆนี้ก็หกสิบปีแล้ว
ผ่านเรื่องราวผ่านอารยธรรม
อร่อยมากผมชอบเลย
แต่ไม่น่าเชื่อ
ครับผม
ครับ
แต่จำชื่อผู้หญิงได้ดีกว่า
โอ้ยอุ้ยตายแล้วพูดออกอากาศ
ไม่ได้
ครัวคุณต๋อย